คุณสุชาติคะทั้งหมอดูและคุณทักษิณออกมาฟันธงตรงกันเลยค่ะ บอกว่าวันที่ แปด ตุลาคมเนี่ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์จะถูกล้ม เรื่องนี้มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เอาความเป็นมาของมันก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
คือว่าในในทางโหราศาสตร์หมอดูบอกว่า ดวงของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย เริ่มตกมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ช่วงนั้นก็มีข่าวคล้ายๆกันอย่างเนี้ยคือมีม็อบเสียอ้ายขึ้นมาโดยเชื่อว่าโดยกลไกของดวงดาวเนี่ยเมื่อประสานกับการเคลื่อนไหวทางมวลชนเนี่ยจะทำให้สามารถล้มรัฐบาลได้แต่ตอนนั้นก็ล้มไม่ได้
ค่ะ
คราวนี้มาถึงวันวันที่แปดตุลาคมเนี่ย ประเด็นมันก็มีอยู่ว่าเขามองว่าในช่วงสิ้นเดือนกันยายนเนี่ย ดวงของดวงเมืองเนี่ยจะไม่ค่อยดีนักจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งก็เป็นไปตามกลไกของโหราศาสตร์อีก ซึ่ง สิ่งที่คุณทักษิณชินวัตรพูดเนี่ย ก็เป็นการมองจากมุมของดวงดาวกับข่าวที่ได้มาว่าทางฝ่ายทางฝ่ายที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพยายามใช้กลไกของทางโหราศาสตร์เนี่ยเพื่อประสานกับเกมทางการเมืองทั้งในและนอกสภาเนี่ยทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้ คุณทักษิณไม่ได้พูดว่าวันที่แปดเนี่ยจะจะรัฐบาลจะอยู่ไม่ได้แต่ว่าบอกว่าอย่าไปถือฤกษ์ถือยามอะไรกันแบบนั้น ให้มาเล่นกลับมาเล่นกันในกติกาดีกว่าคุณทักษิณไม่ได้เชื่อว่าวันที่แปดจะล้มรัฐบาลได้เพราะว่าเรื่องของโหราศาสตร์กับเรื่องกลไกพวกนี้บางทีมันก็อยู่ที่ความเชื่อมั่น หรือความความไม่มั่นคงทางความคิดของฝ่ายที่ใช้ คนใครก็ตาม ที่คิดใช้ โหราศาสตร์เข้ามาช่วยเนี่ยหมายถึงว่าไอ้ไอ้กลไกทางความคิดที่เป็นปกติอ่ะมันมันมันใช้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็เลยต้องไปพึ่งพาทางโหราศาสตร์ผมมองตรงนั้นมากกว่านะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องโหราศาสตร์ธรรมดา
ค่ะ แล้วประเด็นล้มรัฐบาลเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าจะมาจากเรื่องโครงการรับจำนำข้าวที่ตอนนี้ไปอยู่ในมือของปปชเรียบร้อยแล้ว
มันเป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะกลไกที่จะล้มรัฐบาลได้เนี่ยก็คือกลไกขององค์กรอิสระซึ่งทุกเรื่องที่เป็นเป็นปัญหาของรัฐบาล ที่ฟังทางฝ่ายต่อต้านไม่เห็นด้วยเนี่ยถูกยื่นเข้าไปพิจารณาในองค์กรอิสระหมดปปช.ก็เป็นหนึ่งในองค์กรอิสระปัญหาของเราก็คือว่า องค์กรอิสระในช่วงหลังเนี่ย ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนัก ว่า คาดเดาวิธีคิดคาดเดาหลักการที่เอามาพิจารณาไม่ได้
ค่ะ
คล้ายๆกับว่า จะออกมาเป็นยังไงเนี่ยไม่มีใครรู้ เมื่อปปช.กำหนดว่าภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้เนี่ย ไอ้การพิจารณาความผิดเรื่องไอ้รับจำนำข้าวที่ฝ่ายค้านยื่นให้ปปช.ตีความเนี่ยจะเสร็จภายในสิ้นเดือนกันยาก็ประเมินได้ว่าถ้าหากว่า ผลการพิจารณาของปปช.ออกมาในทางที่เป็นลบกับรัฐบาลเนี่ยต้นเดือนตุลาคม ก็จะเป็นปัญหาครับ
ค่ะ และระหว่างล้มรัฐบาลกับยุบสภาอันไหนมีความเป็นไปได้มากกว่ากันคะ
มันอยู่ที่ การยุบสภาเนี่ยอยู่ที่เงื่อนไขถ้าสมมติว่ารัฐบาลมองเห็นว่า ชัดเจนมีความชัดเจนว่าทางทางไอ้ไอ้ทางองค์กรอิสระจะเล่นทางนี้เนี่ยรัฐบาลก็ควรจะเลือกในทางยุบสภาอยู่แล้วแต่ผมมองว่าระยะหลังเนี่ยวิธีคิดวิธีการจัดการขององค์กรอิสระก็ กลับเข้ามาสู่ความเป็นมาตรฐาน มากขึ้นการวิพากษ์วิจารณ์บทบาทขององค์กรอิสระก็น้อยลงเพราะว่าที่ผ่านมาก็พากันพังมากกว่าจะทำกันแบบนั้น ก็เชื่อว่า ถ้าหากว่ามันถึงจุดไคลแม็กซ์จริงๆเนี่ยรัฐบาลน่าจะเลือกยุบสภาแต่คุณทักษิณก็บอกว่าเขาจะไม่ยุบ
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณคุณสุชาติค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณสุชาติและคุณพาฝันค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เครื่องบินถลายออกนอกรันเวย์สุวรรณภูมินะคะ ก็มีข่าวหนาหูถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสุวรรณภูมิค่ะ ซึ่งนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีประธานบอร์ดการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเองก็ยอมรับนะคะว่ามีศาลที่พนักงานเคารพสักการะถึง สิบหก ศาล แล้วก็เตรียมตั้งใหม่อีกหนึ่งศาลด้วย ส่วนจะเป็นศาลอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามได้จากแหล่งข่าวกล่าวว่าค่ะ
หลังข่าวลือมีสิ่งเร้นลับในพื้นที่สุวรรณภูมิช่วงเหตุการณ์เครื่องบินไทยถลายออกนอกรันเวย์จนผู้พันปุ่นสิทธาธิวารีประธานบอร์ดทอทก็ยอมรับ ในพื้นที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นศาลสำคัญสิบหกแห่งทั้งพนักงานทอทบริษัทอื่นๆต่างเคารพกราบไหว้แต่ที่นิยมสักการะมีสี่แห่งใหญ่ ศาลพระเจ้าตากศาลปู่มิ่งศาลพญานาคราชและที่ประดิษฐานพระพุทธสุวรรณภูมิ แม้ผู้บริหารเองยังถือเป็นภารกิจทุกเดือนต้องไปสักการะ แหล่งข่าวกล่าวว่าแต่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม กันยานี้จะเปิดศาลใหม่อีกแห่งหนึ่งไว้เป็นที่พึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนไทยชื่อศาลแขวงสุวรรณภูมิไว้ตัดสินคดีระหุโทษหรือคดีสถานเบาที่ไม่ต้องบนบานศาลกล่าวเพราะใครทำผิดมีสิทธิ์ติดคุกทันตา
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดค่ะ